สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเข้าครัวคือเก่าพี่น้อง อันนี้บ่แม่นชุดเนื้อย่างนะจ้ะเด้อ เป็นชุดผัดสปาเกตตีแบบไทยสไตล์เนาะจ้ะเนาะ เส้นสปาเกตตีเฮ็ดให้สามีบางสองสามมื้อก่อนมันเหลือเสียดายก็เลยบ่อยากถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีกุ้งจ้ะ บ่ใส่เนื้อเด้อจ้ะเด้อ สิเน้นๆผัก อันนี้ไข่ ไข่จากสวนเฮาเองเนาะจ้ะ จากฟาร์มเฮาจ้ะ นี่ก็กระเทียมเอาไว้ถ้าเจียวใส่ก่อน ก็สิมี อ่ากะหล่ำปลีกะหล่ำเนาะจ้ะ เฮาแช่เกลือเรียบร้อยเนาะจ้ะ มันจั่งกรอบพี่น้อง อันนี้ก็หอม ต้นหอมจากสวนเฮาคือเก่าพี่น้อง อันนี้ฮอทดอก หั่นๆเป็นชิ้นๆ อันนี้แครอท อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็แบบอ่า ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดฝรั่งพี่น้อง เห็ดฝรั่ง ไปพี่น้องลงมือเฮ็ดเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง น้ำมันนิดหน่อย เอากระเทียมลงไปจ้ะ กระเทียม เอากระเทียมลงไปแล้ว โอ้ยหอมพี่น้อง เห็นสัตว์บ่พี่น้อง พยายามให้พี่น้องเห็นสัดๆเด้นี่จ้ะ โอ้ยหอมกระเทียมจ้ะ ได้ที่แล้ว ตอกไข่ใส่พี่น้อง นี่ นี่ ไข่เฮาเลี้ยงเองพี่น้อง บ่ต้องห่วง เรื่องความสด ไข่ลงไป บาดนี้กะ เส้นลงไปเลยจ้า พอบ่เนาะไข่นี่เนาะ <laughs> เน้นผักเนาะพี่น้อง มักผัก ฟังเสียงพิณไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย อาหารเร่งด่วนได้จ้ะเด้อนี่ ต่อไปเราก็ใส่เห็ดจ้า ใส่เห็ดลงไปเลยพี่น้อง เห็ดนะจ้ากะหล่ำลงไปเลย อาหาร อาหารแบบนี้ อาหารเร่งด่วนทันใจพี่น้อง <laughs> ต้นหอม หัวมันดอกจ้ะ ไส้กรอก โอ้ยกรอบเพิ่นว่า <laughs> กุ้ง อ่ะ เริ่มกุ้งพี่น้อง อ่ะ สุกง่ายอีดอกจ้ะกุ้ง อ่ะ แครอทลงไปเลย แล้วก็ปรุงไปพร้อมเลยจ้ะ ซอสฝาเขียว รสดีจ้า ต่อไปก็เป็นน้ำตาล คนให้เข้ากันพี่น้องมาเนี่ย อืมเบิ่งสีสันพี่น้อง เห็นสัตว์บ่จ้ะ มีแต่แนวสุกง่ายๆดอกพี่น้องนี่ เห็ดนั่นอยู่เมืองนอกบางคนเขาก็กินดิบได้พี่น้องเห็ดอันนี้นะ เขากินสลัด แต่ข่อยบ่กินดิบดอกข่อยจั่งใดดอกเครื่องๆพี่น้อง อืมหอมมากเลยค่ะ โอ้ ใส่ซีอิ๊วดำน้ำแหน่จักหน่อยพี่น้อง แบล็กซอยซอสเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย สิสุกแล้วได้นี่พี่น้อง บ่ได้ยากได้นี่ หาทัพพีกันจ้ะ เนี่ย เมนูง่ายๆค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก กินได้ทั้งลูกทั้งแม่ กินได้หมดทั้งครอบครัว อืม คักบ่พี่น้อง วันนี้ข้อยก็สิใส่หน่อไม้ฝรั่งได้พี่น้อง นี่ สาวข้อย ตัดหอมไว้ก่อน ในระหว่างที่ทาให้มันสุกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ตัดหอมไม่รอเลย อืมหอม สิซิมได้บัดนี้พี่น้อง เสร็จแล้วได้นี่นะ บักพริกป่นลงจ้า เบิ่งในพี่น้องหน้าตาน่ะเด้อ เย้ย พี่น้องมาซิมให้เบิ่ง อืม สุดยอด เอาล่ะจ้ะพี่น้องเป็นจังไดแน่พี่น้อง อาหารเมนูห้านาทีก็เสร็จเนาะจ้ะเนาะอาหารง่ายๆจากสปาเกตตีไทยสไตล์เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อย่าลืมนะจ้ะพี่น้องถ้าพี่น้องมากกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะม่วนก็ขอขอบคุณนะจ๊ะเด้อทุกแรงเชียร์แรงใจนะจ๊ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า